สวัสดีครับคุณซันนี่
สวัสดีครับ
ครับคอนเซ็ปต์งานวันนี้เป็นไงบ้างครับ
คอนเซปต์งานวันนี้นะครับ เป็นชุดที่เราได้มาจากพี่ดีไซเนอร์คนหนึ่ง ซึ่งพี่เขาเนี่ยได้รับทุนวิจัยแห่งชาติมา โดยมีคอนเซปต์ก็คือการนำผ้าเหลือใช้นะครับนำมาทอใหม่จนได้เป็นชุด sportswear สีเทาครับ mood and tone นะครับ เราอยากได้ด้วยความที่เป็นผ้า sportswear เนาะ
ครับ
เราก็อยากได้มีความสปอร์ตหน่อย มีความลุยๆ เป็นนักกีฬา reference นะครับ เราได้ไปดู reference งานมาจาก lookbook ของ Fear of God ครับ ซึ่งเป็นชุด sportswear สีเทาเหมือนกันเลย เราพยายามให้งานของเราเนี่ยมี mood and tone มีแสงและอย่างองค์ประกอบอย่างอื่น คล้ายๆกับ reference ครับ
ทำไมถึงเลือกนายแบบนางแบบคู่นี้มาครับ
เราเลือกนายแบบและนางแบบคู่นี้มานะครับ เพราะว่าเราต้องการให้ตรงกับ reference ครับ ที่มีคนผิวสีกับผู้หญิงผิวขาวเนาะแล้วก็ด้วยความที่ลุคของเขาเนี่ยมันเข้ากับชุด sportswear ครับ
มีปัญหาในการทำงานอะไรบ้างครับ
ปัญหาในการทำงานปัญหาอย่างแรกเลยนะครับ ก็คือชุดของเรามาก่อนเราถ่ายแค่หนึ่งวันครับทำให้เวลาตอน fitting ชุดของผู้ชายนะครับ มันเล็กไป แต่เราโชคดีที่มีชุดที่ไซส์ใหญ่กว่านี้ และสามารถหามาได้ทันครับ ส่วนอีกปัญหาก็คือมีสมาชิกในกลุ่มคนเดียวคนหนึ่งติดโควิดครับ ก็เลยต้องมาแบ่งตำแหน่งงานกันใหม่ครับ
รายละเอียดตำแหน่งงานเป็นไงบ้างครับ
ตำแหน่งงานนะครับ วันนี้เราก็มีโปรดิวเซอร์ครับ มีช่างภาพครับ ผู้ช่วยช่างภาพซึ่งก็คือผมเอง แล้วก็มีสไตลิสต์มี Time Management ครับสำหรับวันนี้นะครับ ต้องขอบคุณพี่ดีไซเนอร์ครับ ที่เอาชุดมาให้เราถ่าย ขอบคุณเพื่อนๆทีมงานทุกคนครับ ที่ช่วยทำให้งานสำเร็จลุล่วงในวันนี้ครับ และขอบคุณนางแบบนายแบบครับ ที่เสียเวลาสละเวลามาให้เราถ่ายครับ ขอบคุณครับ